น้องแม่กินเลยเหรอไม่อยู่ตรงซีดซีดเลยกินเผ็ดไม่ได้
ทานส้มตำนะคะ
ต้องกินเผ็ด
วันนี้เพื่อนมาเที่ยวบ้าน
อืม
นี่คนตำสวยมาก
อาราเล่
เฮ้ย
อ่
อาราเล่
เฮ้ยเฮ้ย
า
คนซีดอ่ะ
ของกินเพียบเลย
คนซีดสวยยิ่งกว่าคนตำอีก อันนี้คนซีด
อันนี้ของคาวของหวานเดี๋ยวตามมาทีหลัง
อุ้ยวางไม่ได้เป็นระเบียบเลย
ไอติมไงคะไอติม
อืมวางไม่เป็นระเบียบเลย
อ่า อร่อยไหมคะ แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่จะมากินอีกคะ
ค่ะ
ต้องนัดคนตำก่อนเนาะ
ใช่
คนติด
กากหมูอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
น้ำหวานอร่อยไหมคะ
หวานดีค่ะ
อ่ะอ่ะข้าวเหนียว
น้ำหวานกับคนกินเนี่ยอันไหนหวานกว่ากันคะ
ข้าวเหนียว
ไม่รู้ค่ะต้องชิมดู
เตรียม เตรียมถามว่าคนคนตีดคนเผ็ดไหมคะ
ไหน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 แสดงถึงความอร่อยหน่อย อร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมคะ
โอ้ยอร่อยอร่อยมากมาก